ได้ มึงลองเข้า YouTube กูดิ
YouTube
มีป่ะมีป่ะ
ไม่มี YouTube กูไม่เคยใช้เลย
ช่องอะไรคนหัวกล้วย
เออช่องคนหัวควย กูไม่เคยถ่ายทอดสดเหมือนกัน ไม่มีคนดูนะ
ก็มันไม่มีเพื่อน มันไม่มีคนติดตาม
มึงเข้าไปแล้วกดแชร์เลย มันแชร์ได้ป่าวะ มันมีคนดูคนหนึ่ง
ชื่ออะไรนะชื่อช่องอะไรนะ
เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงลองกดเข้าไปดิ แชร์ไปใน Facebook อ๋อกด ขอต้อนรับสู่แชทสด อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณ ปฏิบัติตามกฎ
เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงไม่มีเลย
มีปะ
มีแต่ไอเนี่ย
ไม่ใช่ มันเป็นสัตว์โอ้ย ค้นหาดิเลื่อนไปลึกๆ เลื่อนไปลึกๆลึกอีกลึกอีกลึกอีก
เออมองหน้าตัวเองหน้าเหมือนจริงด้วย
มึงเข้า Facebook เลยกูแชร์ไปแล้ว
แต่มันไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้กดเข้าเฟซกูเลย กดเข้าเฟซกู เออ สวัสดีครับ เออ เอ้าแล้วมันเป็นหน้าอะไรวะเนะ แล้วมันเป็นหน้าอะไรวะนะ มีคนดูอยู่สองคนหนึ่งคนละ หนึ่งคนคือมึงคนหนึ่ง เผื่อจะมีคนตามเข้ามาดูมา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  เอามือสักต่อนะนนท์มาถือมา มึงถือมุมไหนวะ มุมไหนก็ได้ชัดๆนะ เจอปะมันเจอที่ยูทูบปะ
ติดตามใช่วะตรงไหนวะ รายงานแชร์
นี่ติดตามอยู่ตรงนี้ มึงต้องสร้างไอ้นี่ก่อนเขาเรียกว่าอะไร ฮอตเมลอ่ะ
ตอนนี้ติดตามไม่ได้
ใช่
ก็เราตัดไลฟ์สดในอันนี้ไปลงก็ได้
ได้ เหมือนกัน
มันก็ได้ชั่วโมงเหมือนกัน
ไม่ได้แต่ถ้าอย่างนี้น่าจะได้คนดู มีปะมีคนดูปะ ไอ้เหี้ยช่องสัตว์มาสัก
ก็จับสักสัตว์อยู่ไง
เขาจะด่ากันนะ
เนี่ยจับสักสัตว์จับ สัตว์สัก พอเราดูแล้วมันรู้สึกดีว่ะ
เออเอออย่างน้อยให้มึงดูคนหนึ่งก็ได้
มันก็ได้ชั่วโมงนะ
เออ
แต่ต้องมีคนดูอ่ะใช่ไหม
ใช่
เออมันรู้สึกดีจริงๆว่ะ
นะ
ดูนะดู
เออ
อืม
ตัวเองนะ
ใช่ มันไปสนใจกับเฮ้ยตรงนี้ตรงนั้น
ความรู้ใหม่นะ
เหมือนวันนั้นดูหนังผีอะโบโอเคนะ
อืม โอเคปะ
ก็มันมีจุดสนใจหน่อยไง
อืม อืม
แต่เมื่อก่อนชอบเมาแล้วสักนะเดี๋ยวนี้ไม่ชอบชอบมีสติมากกว่า
เมาอดทนน้อย
อืม เมาท่อมเหมือนกัน กูว่ามีสติดีกว่า
เชียมีอยู่คนเดียว มันไม่ตามกันเข้ามา
ใช่
ถ้าเมื่อกี้ตามเข้ามาได้หลายคนเลย
หลายคนก็นับนาทีเหมือนกันเหรอ
ใช่
อ๋อหนึ่งคนก็คูณสองใช่ไหม
ใช่
อ๋อแบบนี้ก็ได้เร็วเลย
ก็เร็วก็ถึงจะมาถ่ายทำ
อืม
เราเป็นคนไม่ดังเราต้องหาวิธีทำเร็ว
ได้มาฟรีๆเดือนละหมื่นก็โอเคนะ
ๆไม่ถึงหรอก เห็นเดือนแรกเขาได้กัน3,000แค่นั้นน่ะ
ทำไมมันทำแล้วมัน ทำไมเขาทำกันแล้วรวยเอารวยเอากัน
ก็มันดัง
ลงทุน
มึงกล้าเล่นปะล่ะ
อะไรเงี้ย
กล้าเล่นแบบที่เขาเล่นปะล่ะ
อืม
อ่ะต้นทุน
แสดงเยอะอะ
ต้นทุนเขา คือบางคนเขาไม่อยู่แล้วเว้ย
อืม
เนี่ยไอคลิปไอเนี่ยคนจะดูเยอะมากคลิปอะไรวะไอ
มีส่วน ผัวเมียทะเลาะกัน
เอาไปแจก เอานู่นเอานี่ไปแจกเอาตังค์ไปแจกอะไรเงี้ย
อืม คนจนอะไรอย่างเงี้ยแกล้งทำ
เออแต่แค่เราไม่มีไปแจกของเขา
แกล้งทำเป็นคนบ้าอย่างเงี้ยนะ
ใช่
แกล้งเมียแกล้งเมียลง YouTube
ไม่ได้เหี้ยเมียกูเอาจริง
<chuckles> ก็เห็นพวกยูทูบเบอร์เขาทำมึงไม่เห็นเหรอ
ให้เราดังก่อนค่อยทำ
ชอบแกล้งเมียอะไรเงี้ยแกล้งเพื่อน
เดี๋ยวให้เราดัง เดี๋ยวให้เราดังก่อน
เฮ้ยแล้วเราทำก็ได้เหมือนกันเว้ย
เราไม่ได้ทำกะดังเว้ยเราทำให้มันเรื่อย
อืม เนาะเวลาเราแกล้งกันปกติเราก็แกล้งกันบ่อยชิบหายอยู่แล้ว
ๆก็ได้อ่ะ
แล้วก็ถ่ายไว้ไงเอามาลง
เออ
เหมือนพวกโอน่าพวกอะไรเงี้ย
ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ต้องถ้าอยากโตไวก็ต้องจ้างโปรโมท
กัด CNC ลง YouTube นะตั้งกล้อง
ทำไมนะ
กัด CNC อะ
ได้ มึงลองทำดิ
มันไม่ว่างขนาดนั้นนะไอ้เหี้ย
ก็แค่ตั้งกล้อง
อย่างวันอาทิตย์เนี่ยว่างๆวันเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไหล่รถบิ๊กไบค์กันนะครับเริ่มจากตรงนี้ตรงนี้นะนะ
เออ ลองไปหาแบบช่องที่มึงชอบกัน ดูแล้วดูแนวทางเขาเว้ย
อืม
กูกำลังดูอยู่ช่อง
ไม่แต่ช่องที่กูชอบกูชอบพวกหนังโป๊ไง
ไม่ใช่ละ YouTube ไม่มีในหนังโป๊เยอะหนังโป๊ไม่มีใน YouTube
เสียงเสี่ยวอะไรเงี้ย
มันก็มีคนค้นหานะ
อ๋อเออเออเด็กอยู่เด็กอยู่เด็กอยู่
อ๋อมีได้อยู่
อืม ต้องให้เตือนตลอด
สะเทือนใจเลยเฮียลูกพูดอย่างนี้
อืม
ต้องให้เตือนตลอด เว้นดูการ์ตูนเปล่าพ่อเปิดให้ดูหน่อย
ไม่ไม่
เนี่ยเมื่อกี้เขาสักตรงเนี้ยแต่พอไม่เห็นนะแม่งรู้สึกเจ็บมากเลยแต่อันนี้มันยังอ๋อมัน
ระวังมันทับขานะลูก
อยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ย
โอ้โหมันเป็นจุดสนใจนะ มีคนดู2 คนละ มัน stream พร้อมกัน2หน้าไม่ได้เหรอวะ
คืออะไร
ก็ใน YouTube ด้วยใน Facebook ด้วย
ต้องใช้คอม
ใช่เหรอ
มันแบ่งสองจอได้ป่าวะ
ทำไงวะ
ไอ้แบ่งสองจอมันแบ่งได้แต่แบ่ง stream ได้หรือเปล่าไม่รู้
ลองดูดิ
สวัสดีครับมันไม่มีปุ่มให้อันนั้นอะ เออนี่ ตอนนี้มันก็ยังจะเล่นอยู่ใช่ไหม เฮ้ยได้เว้ย
เริ่มไลฟ์สด สักให้เด็กมันดึก
อ้าวมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ดับอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่
อ๋อ
เสียงมานะ
อ๋อเช่นน
มันตั้งอะไรเยอะแยะหมด
หยุดแล้ว
หลุดอ่ะ
อืมแล้วจอดำละ
ตอนแรกไม่ดำใช่ไหม
อืม
มันไปอยู่ใน Facebook มั้ง
แล้วเราแชร์ไป YouTube ไม่ได้อีกทีนึงเหรอวะ
ไม่ได้
อย่างเราไลฟ์อยู่เงี้ยแล้วมันมีกดปุ่มให้เราแชร์ปะ
เพลงนี้โคตรพีคเลยว่ะเฮียตรงเขา
เชื่อมต่ออีกครั้งมา
ไม่ได้
คำตัดเขา YouTube เหมือนเดิม
เจ๊ต้องมา
มันถ่ายทอดสดพร้อมกันไม่ได้สองอัน
อ้าวเหี้ยแล้วพวกนั้นมันทำไงวะ สตรีมเมอร์
สองเครื่องนะใช้สองเครื่อง
เครื่องเดียว เดี๋ยวกูศึกษาแป๊บนึง
ไม่ก็ใช้กล้อง ไม่ได้ดิ กล้อง Wi-Fi อ่ะ
พอลงเงาไปหน่อยมันภาพเด่นขึ้นมาเยอะมากเลย
มันก็เห็นตัวไง เฮียตากล้องถืออะไรก็ไปไหนก็ไม่รู้นะ เล่าเรื่องผีกันนะเผื่อจะมีคนฟัง สวัสดีครับ
มีคนดู อ๋อนี่มันไม่บอกนะในนี้ไม่บอก
สามคน อืม วันนี้ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ครับวันนี้มาสักครับ คนติดตามก็เยอะนะแต่ทำไมไม่มีคนดู
มันเพิ่งไอ้นี่
แต่ดูเขาคงก็เข้ามาดูสัตว์แหละเขาไม่เข้ามาดูไอ้นี่สัตว์
มันเพิ่งจะไอ้นี่หรอ มันยังไม่แจ้งเตือนอะไรเนี่ย เพราะว่าถ้าติดตามจะแจ้งเตือนใช่ไหม
อืม
Are you ready?
เนี่ยมึงกดข้ามโฆษณาเขาไม่ได้ตังค์หรอก
ช่างแม่ง
อนาคตช่องกูมึงต้องห้ามกดนะ
วันนั้นกูนั่งดูยาวๆเลยเมียมันก็พูด เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ <laughs> ยังแบบเขินๆอยู่ไง
อืม
ทำไมค้างก็เลยแบบ สายมันเป็นอะไรค้างเนาะนะครับ
โอ้ยเอาว่าตรงนี้
เดี๋ยวขอกด refresh ดูก่อนนะครับ มันจะได้
ไม่ใช่ตรงไหนก็ได้ถ้าแม่งโดนกระดูกนี่แม่งโคตรสุด
มันไหลลื่นดีหรือเปล่านะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรม OBS มานะผมก็พิมพ์คำว่า OBS นะครับ เดี๋ยวผมจะย่อหน้าผมลงอีกที
OBS
นะครับ
ใช้โปรแกรม OBS
โอเคเดี๋ยว
ไลฟ์สอง
ผมจะย่อหน้าผมลงมาตรงนี้นะครับ จึ๊บ พอมาเล็กๆแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ โอเคเรามาดูที่ display นะครับแล้วก็พิมพ์คำนี้ครับ เราก็ไปโหลดโปรแกรมมาบางคนก็มีแล้ว หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่มีนะครับ ก็ OBS นะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับชึบมันก็จะเด้งมาหน้านี้ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดตรงคำว่า Windows นะครับกดเข้า Windows
สวัสดีครับ
พอเราติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะผมมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับหน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดคำว่า setting ตรงนี้นะผมกด setting นะครับปุ๊บทีนี้เราจะ stream 2ช่องทางใช่ไหมครับ เรามาตรงนี้ครับผมมาตรง output ครับ มาตรง output ต่อมาครับผมต่อมา ตรง stream เนี่ยไอ้ตรงหัวข้อ stream เนี่ยมันจะเป็นการ stream ใน YouTube นะครับผมหรือว่าเราจะ stream ใน Twitch ก็ได้นะผมแต่หลักๆปกติถ้าเรา stream ช่องเดียวเราจะมาตั้งค่าตรงนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้าเราจะ stream 2ช่องทางเนี่ยเราจะมาตรงเมนู Record นะผมมาตรง Record เราจะเปลี่ยนจากเมนูอัดหน้าจอมาเป็น ปุ่มในการ live stream อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมโดยการกดตรงท้ายตรงนี้นะครับผมกดตรงท้ายตรงนะครับผมมันจะมี Server URL นะครับ ตรงนี้ครับ stream key แบบถาวรเลยนะครับผม เงียบครับพีครับ พี่บิด
อ๋อ
UT อะไรประมาณ
โอเคที่เหลือไปศึกษาเอาแล้วกันแต่มันมีวิธี ต้องใช้แอป ดีขึ้นนะเต้
ก็ดีแต่ตรงนี้ไม่เจ็บ มันโดนกระดูกอะมาแทงแบบติดกระดูกอะ
อืม เหมือนช่วงสัน สัน
อืม
หน้าแข้ง
เออ
โคตรเลย
หัวเข่าอย่างเงี้ยมีแต่กระดูกอย่างเงี้ย
อืม
ว่าเรากลับไป Facebook เหมือนเดิมดีไหม
แต่อันนี้มึงจะได้ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
เออ
เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
มันไม่มีคนคุยอ่ะ
อืมไม่มีคนคุยด้วย ต้องทำรายการผีได้เฮียตอนเนี้ย
เหงาเกิน
อืม ออกเลยกดออกเลย
เนาะ
กดออกเข้า Facebook เลย กดออกกดออกเลย